น้องๆสงสัยกันบ้างไหมคะว่า จบชีววิทยาไปแล้วทำงานอะไรได้บ้าง วันนี้พี่จะพาน้องๆมาพบกับพี่ๆศิษย์เก่าที่เป็นตัวแทนในสายอาชีพต่างๆ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อเพียวนะครับ หรือนิติพลพลสา จบปีการศึกษา 2559 เป็นศิษย์เก่าสาขาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยาครับ ปัจจุบันครับพี่เริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านการปศุสัตว์ โดยนำความรู้ที่ได้มาเรียนมาประยุกต์ใช้ครับ ตอนป.ตรีครับ พี่ทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับจุลินทรีย์กรดแลคติก หรือที่ใช้ในกระบวนการหมักอาหาร จากนั้นครับพอเข้าศึกษาต่อเนี่ยพี่ยังใช้กลุ่มจุลินทรีย์เหล่านี้แหละผนวกกับความรู้ที่เราจะต้องมากกว่าไปอีกขั้นหนึ่งในกลุ่มสาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์เนาะก็คือการประยุกต์เอาฟิสิกส์เคมีชีวะเข้ามารวมกันนะครับนั่นคือฟิสิกส์พี่เอาเข้ามาดังนั้นครับในโปรเจกต์จบของพี่ตอนปริญญาเอกเนี่ยครับก็จึงเป็นการหัวข้อที่ใช้คือจุลินทรีย์ที่มีการปรับปรุงพันธุกรรม ด้วยเทคนิคพลาสมาพลังงานต่ำนะครับนั่นก็คือการนำกลุ่มจุลินทรีย์ที่ผ่านการปรับปรุงพันธุกรรมเพิ่มประสิทธิภาพเขาขึ้นแล้วเนี่ยมาหมักในอาหารเพื่อให้สัตว์กินนะครับซึ่งสัตว์ที่กินนะครับก็จะเป็นเป็ดแพะแกะไก่สุกรวัวได้หมดเลยนะครับเกษตรกรทางด้านปศุสัตว์เนี่ยครับปัญหาหลักที่เขาพบคือต้นทุนค่าอาหาร เกษตรกรนะครับเขาก็มีความพยายามนะในการที่จะลดต้นทุนค่าอาหารลง โดยการหาวัตถุดิบในท้องที่ทำอาหารผสมเองนะครับหรือทำอาหารหมักเอง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยครับอาหารหมักของเขาเนี่ยไม่ได้มีกลุ่มจุลินทรีย์ที่จำเพาะเจาะจงสำหรับใช้ในกระบวนการหมักอาหารทำให้ไม่ได้อาหารชั้นยอดนะครับเกษตรกรหลายๆก็เลือกที่จะล้มเลิกไปนะครับยอมที่จะขาดทุนนะครับเมื่อพี่มองเห็นถึงปัญหาตรงนี้ก็คิดว่า ถ้าเราสามารถที่จะนำความรู้หรือนำกลุ่มจุลินทรีย์ที่จำเพาะเจาะจงตัวนี้เข้าไปใช้หมักในอาหารได้ก็น่าจะแก้ไขปัญหาให้กับกลุ่มเกษตรกรเหล่านี้ได้ ที่เราเรียนมาเนี่ยมันมีส่วนหมดเลย มันถูกนำมาใช้หมดเลยไม่มากก็น้อย ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างฟาร์มพี่เนี่ยเราเลี้ยงวัว วัวที่เราเลี้ยงเนี่ยครับเราให้กินเปลือกทุเรียนหมักนะครับ ซึ่งพอกลุ่มเกษตรกรกลุ่มอื่นๆเขาเห็นเขามองว่าวัวกินได้ แพะเขากินได้ไหม ไก่เขากินได้ไหมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพี่ก็ไม่ได้จบปศุสัตว์มา แต่พี่ก็ต้องมีความรู้ที่จะตอบเขาณตรงนั้นให้ได้นะครับ ว่าโอเควัวแพะแกะเนี่ยเขาเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องนะเขาใช้เยื่อใยในการผลิตอาหารนะครับด้วยกลุ่มจุลินทรีย์ในกระเพาะเพื่อเป็นแหล่งพลังงานให้กับเขานะครับ ไก่ล่ะไก่เป็นสัตว์กระเพาะเดี่ยว เยื่อใยมากก็ไม่ได้ดีนะครับ ก็ต้องมีสัดส่วนที่จะให้เขานะครับ เพราะ ไก่เนี่ยไม่สามารถใช้เยื่อใยได้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับ มันเป็นกระบวนการที่เราต้องอาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยสนับสนุนความคิดนะครับ ฝากถึงน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่นะครับ ดีใจนะครับที่น้องๆได้เลือกเรียนสาขานี้นะครับ ก็หวังว่าเป็นสาขาที่ชอบนะครับ แล้วก็เป็นสาขาที่น้องๆอยากที่จะเรียนจริงๆเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากบอกว่าอาจารย์ทุกคนในสาขาเนี่ยเขาเป็นกันเองกับนิสิตมากๆ พร้อมที่จะเข้าใจในทุกปัญหา พร้อมให้คำปรึกษาชี้แนวทางนะครับที่นิสิตต้องการเสมอเลยนะครับ เป็นครอบครัวที่ดีมากๆนะครับ ท้ายที่สุดก็ต้องขอบคุณสาขาชีววิทยานะครับ ที่ได้ให้ความรู้กับนิสิตคนนี้ครับ
สวัสดีครับผมนายชาตรีทองสิริชัยศิษย์เก่าคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยาครับผม เนื่องจากว่าผมได้เรียนสาขาชีววิทยา ย่อมรู้อยู่แล้วครับว่าพืชใบเขียวทุกชนิด ย่อมใช้แสงในการสังเคราะห์แสงเพื่อให้ตัวมันเองเจริญเติบโต แต่ว่า ยอดอ่อนทานตะวันและต้นอ่อนผักบุ้งนี้ ใช้แสงเพียงน้อยนิดก็สามารถเจริญเติบโตและให้คุณประโยชน์มากมายครับผม และเนื่องจากที่บ้านมีเนื้อที่ในการ ใช้สอยจำกัดครับ ต้นอ่อนผักบุ้งและยอดอ่อนทานตะวันนี้ เป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับ ที่จะทำธุรกิจและสร้างรายได้ให้กับตัวผม
ต้นอ่อนออร์แกนิก ผักออร์แกนิกที่เป็นที่นิยมในหมู่คนรักสุขภาพ หรือกลุ่มคนทั่วไป ถึงจะเป็นผักต้นเล็กจิ๋ว แต่ก็อุดมไปด้วยคุณประโยชน์ และสารอาหารมากมายที่จำเป็นต่อร่างกายมนุษย์ อีกทั้งยังปลูกง่ายง่ายใช้เวลาเพียงแค่1 สัปดาห์ ก็สามารถเก็บมารับประทานได้แล้ว หรือจะทำเป็นธุรกิจเล็กๆ ก็น่าสนใจ ต้นทุนเพียงหลักร้อย ปลูกง่าย รายได้ดี ทำเองได้ที่บ้าน เป็นธุรกิจเล็กๆ ที่สามารถสร้างกำไรให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดี
ใครที่กำลังหาอาชีพเสริม หรืออยากปลูกต้นอ่อนออร์แกนิกไว้กินเองที่บ้าน ยอดอ่อนทานตะวัน และต้นอ่อนผักบุ้งก็เป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวเลือกหนึ่งเลยค่ะ มาเริ่มจากก้าวเล็กๆ เพื่อเรียนรู้และต่อยอดไปสู่ก้าวที่ยิ่งใหญ่กันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนันทพรอภิชัยนะคะ ชื่อเล่นเปิ้ลค่ะ เป็นศิษย์เก่าคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ สาขาชีววิทยาค่ะ จบ ปีการศึกษา 2555 ค่ะ หลังจากจบเรียนจบนะคะ ก็ได้ไปเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัดค่ะทำในส่วนทำหลายหลายที่มากเลยค่ะ อย่างเช่นโรงงานผลิตยาค่ะ แล้วก็ล่าสุดเลยก็คือปิโตรเลียมก่อนที่จะกลับมาอยู่บ้านค่ะ แต่ปัจจุบันก็คือปัจจุบันก็ทำการเกษตรด้วย แล้วก็เรียนต่อปริญญาโทค่ะ คณะ วิทยาศาสตร์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นสาขาเคมีประยุกต์ค่ะ ในระหว่างเรียนก็มีทำงานไปด้วยค่ะ กับเกษตรจังหวัดค่ะ ก็ทำดำเนินการเกษตรของตัวเองไปด้วย แล้วก็ ไปดูงานได้ไปดูงานศึกษาดูงานต่างๆด้วยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ สวัสดีน้องๆที่กำลังศึกษานะครับ รวมถึงน้องๆที่มีความสนใจอยากจะมาเรียนในสาขาชีววิทยามหาวิทยาลัยพะเยานะครับ พี่ชื่อนายพงศธรมามิชัยนะครับ เป็นหรือว่าเรียกว่าพี่เต้ยก็ได้นะครับ เป็นนิสิตชีววิทยาคู่ขนานนะครับ จบปีการศึกษา 2564 นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ พี่ก็ได้มาทำงานนะครับ เป็นผู้ช่วยวิจัยที่พิพิธภัณฑ์พืช ภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนาะพี่ก็ได้ศึกษานะครับ ได้เรียนอยู่ในภาควิชาชีววิทยานะครับ ได้เรียนรู้วิชาต่างๆ ตั้งแต่วิชาพื้นฐานจนไปถึงวิชาเฉพาะนะครับ ซึ่งเอกเลือกนะครับที่พี่ได้เลือกเรียนตอนปี 3นะครับ ก็จะเป็นสายพืชนะครับ ก็จะเรียนวิชาสันฐานวิทยาและกายวิภาคศาสตร์ของพืชนะครับเพราะวิชาเลือกนะครับ ถัดมาพี่ก็เลือกนะครับ วิชาอนุกรมวิธานพืชนะครับ แล้วก็ชั้นปีที่4นะครับ พี่ก็ได้ทำการศึกษาอิสระนะครับ เกี่ยวกับความหลากชนิดของพืชน้ำในกวานพะเยานะครับ ก็ได้มีความรู้นะครับ มีประสบการณ์ด้านอนุกรมวิธานนะครับ รวมถึง ความรู้ทางด้านสันฐานวิทยารวมถึงความหลากหลายทางชีวภาพ พี่ก็ได้นำความรู้จากที่เคยได้ร่ำเรียนมานะครับ จากอาจารย์ทุกท่านนะครับ มาประยุกต์ใช้ในการทำงานณที่นี่นะครับ ส่วนหน้าที่ที่พี่ทำอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการจัดการนะครับ พันไม้ต่างๆเนาะในพิพิธภัณฑ์พืช ไม่ว่าจะเป็นพันไม้แห้งพันไม้ดองนะครับ พี่ก็เป็นคนดูแลจัดการทุกอย่างนะครับ รวมถึงก็มีการไปออกภาคสนามตามที่ต่างๆบ้างนะครับ ก็เหมือนเป็นการได้ไปเที่ยวไปในตัวด้วยนะครับ ก็ อยากฝากน้องๆเนาะว่าถ้าน้องๆมีความสนใจก็ ลองมาเรียนนะครับ ที่ชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยาครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะพี่ชมีนะคะ ก็ตอนนี้จบมาแล้วเนาะเพิ่งจบมาเลยในปี 65 นี้นะคะ จบจากหลักสูตรคู่ขนานสาขาชีววิทยานะคะ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่โรงเรียนเชียงคำวิทยาคมนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำในตำแหน่งครูนะคะทำในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ที่นี่นะคะเรียกว่า Lab Boy Lab boy เป็นแบบไหนนะคะ ก็ feel คล้ายๆพี่นักวิทย์ที่คณะของเรานะคะแต่ว่า มันจะ advance กว่านี้หนึ่งนะคะเพราะว่าพี่เนี่ยต้องดูแลปฏิบัติการหมดเลยไม่ใช่แค่ชีวะนะคะแต่รวมไปถึง เคมีฟิสิกส์ดาราศาสตร์แล้วก็คอมพิวเตอร์ด้วยนะคะตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 นะคะใครทำแลบอะไรปฏิบัติการไหนนะคะพี่ก็ต้องคอยเตรียมคอยดูแลให้เนาะซึ่ง ก็จะได้เขาเรียกว่าไงในบางครั้งเนี่ยก็ต้องเข้าไปช่วยครูเขาในการสอนด้วยเนาะอย่างเช่นการสอนปฏิบัติการต่างๆทักษะการใช้เครื่องมือกล้องจุลทรรศน์อะไรแบบนี้ก็จะมีส่วนตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ก็อยากฝากถึงน้องๆเนาะว่า อยากให้ทำตามความฝันของตัวเองนะคะความชอบของตัวเองลองหาดูให้เจอว่าเราเนี่ยชอบทำอะไรอย่างพี่เนี่ยก็ชอบสอนนะคะแต่ก็ชอบการทำแลบด้วยเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยลองเลือกมาทำงานนี้ดูเพราะว่ามันได้ทั้งการทำแลบแล้วก็การสอนไปในตัวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าใครจะว่าเรามาว่าจบครูแล้วทำไมไม่เป็นครูล่ะ ในเมื่อสายอาชีพของเราสายการเรียนของเรามันไปได้ไกลมากกว่านั้นนะคะ ก็ลองดูลองตามหาดูนะคะว่าตัวเองชอบอะไรถนัดอะไรอยากเป็นอะไรก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงวารุณีสมัครค่ะ นิสิต คณะวิทยาศาสตร์ สาขาชีววิทยานะคะ มหาวิทยาลัยนเรศวรวิทยาเขต พะเยาหรือว่ามหาวิทยาลัยพะเยานะคะ โดยทำการเข้าศึกษาใน ชั้นปีที่ 1 ในปีพ.ศ. 2546 นะคะ และสำเร็จในปีการศึกษา 2550 นะคะ คณะวิทยาศาสตร์ สาขาชีววิทยาเกียรตินิยมอันดับ 1 ค่ะ หลังจากที่สำเร็จการศึกษาแล้วนะคะ ได้ประกอบอาชีพเป็นครูอัตราจ้างนะคะ ที่อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยานะคะ และได้ศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูนะคะ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตพะเยานะคะ และ หลังจากที่จบ การศึกษาแล้วนะคะ ได้ขอใบประกอบวิชาชีพครูนะคะ และได้ทำการสอบ ครูผู้ช่วยนะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 นะคะ ติดในลำดับที่ 17 ค่ะ วิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะคะ และได้เรียกบรรจุแต่งตั้งเป็นครูผู้ช่วยในวันที่ 19 สิงหาคม 2554 นะคะ ที่โรงเรียนชุมชนบ้านไม้เลียงผลมิตรภาพที่ 169 นะคะ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายนะคะ ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูนะคะ วิทยาฐานะชำนาญการนะคะ ที่โรงเรียนเดิมนะคะ ทำงานนี้ประมาณ 10 ปีนะคะ เข้าปีที่ 11 แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะได้ สอบนะคะตำแหน่ง ศึกษานิเทศนะคะ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงรายไว้นะคะ จะประกาศผลในวันที่ 5 เพื่อรอเรียกบรรจุแต่งตั้งนะคะ ก็อยากจะฝากน้องๆนะคะให้ ตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็มีความพยายามนะคะเชื่อว่านะคะความสำเร็จของทุกคนนะคะไม่ไกลหากเรามีความพยายามและตั้งใจจริงนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อว่านางสาวปิยธิดาสุภาวงศ์นะคะ ชื่อเล่นว่าแพทค่ะ จบปีการศึกษา 2563 นะคะ หรือว่าตอนช่วงที่มีโควิดระบาดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัท Urban Mobility Tech จำกัดนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า MoveMe ค่ะ เป็นบริษัทสตาร์ทอัพทำเกี่ยวกับ ให้บริการรถตุ๊กๆไฟฟ้านะคะ หรือที่เราเรียกว่าสามล้อไฟฟ้าค่ะ ให้บริการในพื้นที่กรุงเทพนะคะ ตามย่านต่างๆค่ะ ตอนนี้ ทำหน้าที่เกี่ยวกับ ตำแหน่ง Operation ค่ะ มี ทำหน้าที่เกี่ยวกับการมอนิเตอร์สถานที่ต่างๆเงี้ยค่ะ ว่าปริมาณรถเราเพียงพอต่อการให้บริการไหม แล้วก็ปริมาณแบตเตอรี่ของรถแต่ละคันอย่างเงี้ยค่ะ มีความเพียงพอหรือเปล่าเงี้ยค่ะแล้วเราก็คอยมอนิเตอร์คอยจับตาดูว่าในแต่ละวันมียอดผู้โดยสารเท่าไหร่หรือว่ามีผู้ใช้บริการเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคนขับของเรามีปัญหาอะไรไหมลูกค้าเรามีปัญหาอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะเราก็คอยให้ความช่วยเหลือนะคะแล้วก็คอยมอนิเตอร์คอยบริหารแบตของรถตุ๊กๆไฟฟ้าค่ะว่าในแต่ละช่วงเวลาเราควรจัดมาวิ่งในช่วงเวลาที่แบบมีแบบ
ได้ป่ะ
peak time ไหมหรือว่าแบบ เป็นช่วงเวลาไหนที่เรารถต้องการมากที่สุดหรือว่าต้อง
ใช่ไหม เล็งผม
คนต้องการใช้มากที่สุดอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เป็นหน้าที่ของ
ไม่
Operation นะคะยังไงก็ฝากถึงน้องๆทุกคนแล้วก็
ได้ใช่ไหม
หรือว่าใครที่กำลังหางานอยู่นะคะถ้าเกิดมีความสนใจหรือว่ามีความชอบด้านนี้ก็ลองหาสมัครมาทำงานที่
เป็นไปได้
MoveMe ได้ค่ะ
ผมย่องฟังเสียงก่อน
ขอบคุณค่ะ
น้องๆ ก็ได้เห็นตัวอย่างอาชีพไปแล้ว จบชีววิทยาก็สามารถหางานได้หลากหลาย และที่นี่ชีววิทยามพะเยา มุ่งเน้นให้นิสิตเกิดการพัฒนาตนเอง และพัฒนาทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต หากสนใจมาเรียนกับพี่ๆ ได้นะคะ
ตามพวกเราได้จากช่องทางเหล่านี้นะคะ